สวัสดีคนที่ดูอยู่ผมล็อกเนสครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft Pixelmon World Penumbra นะครับ ผมก็เขากลับมาเปิดอีกครั้งแล้ว ผมก็จะกลับมาเล่นเกมอีกครั้งนะครับ What ชื่อว่ามีหลายๆคนที่อาจจะอยากดูไปดีกว่า Penumbra อยู่ทางสีม่วงนี่นั่นเอง ชิปเอาเฮ้ย เป็นแชมเปี้ยนเลยก็ต้องเปลี่ยนภาคเว้ย <laughs> นี่เราเปิด shader นะครับ ไม่รู้ว่าจะจะ lag ขนาดไหนนะครับ เพราะคอมผมก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น คอมมันจะโหดก็ได้แต่แรมมันกากอะนี่นะครับ คือเขาต้องให้เรามายืนตรงนี้ใช่ไหม มี auto mix ด้วย เอาเฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะเออ เพื่อ
โคตรเท่
เราเราไปรอใครดีวะสิบทับสองโอ้โคตรดีเลย เออในสุดผมก็ได้โปเกมอนตัวแรกแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าโปเกมอนตัวแรกที่ผมได้จะเป็นอะไรกันนะ อ้าว ยังไม่ได้เรียนรู้ในการรับไอเทมนี้ โอเคมาเริ่มเรื่องดีกว่านะครับผมคือ locknas จากเมืองเปาโสเปาเตเมียทาว นี่ผมจะมา
โคตรเท่
อยู่ในเมือง เฮยวานานะครับ ยินดีรับเธอเป็นซักเดินทางสินะเปล่าแล้วแค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาเท่านั้นประโยชน์น้ำมันรู้จักดิโต้หนึ่งในชื่อดิโต้ที่หายสับสูญนะมันชื่อดีเขียดละ ใช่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  ใช่ เรียกคนเด่นคนดังอย่างก็พักผ่อนสบายนะเมืองนี้ต้อนรับอย่างดี สวัสดีเยอะเลยได้สิ ขอบคุณนะ เออป่ะเฮ้ยวันนี้นะครับผมมีของเพื่อนจากเมืองเปาโซเปอร์ติเมียทาวนะครับถึงสองคนนะครับ วันนี้เราเดินทางมาด้วยกันนะครับ โดยตอนนี้มีคนเฝ้าบ้านอยู่คนเดียวก็คือท่าน บีเตอร์นั่นเองนะครับแชมเปี้ยนลีกนะครับ สวัสดีครับต้องการช่วยอะไรไหมคะ รับ quest พิเศษรับฝากโปเกมอนสถานเลี้ยงดูแลนะครับ หา red apricot สามอัน green apricot สามอัน blue apricot สามอันมา รู้จักผลไม้เอพิคอนที่โตรอบๆเมืองช่วยหาหน่อยนะจะตอบแทนให้ โอ้ที่นี่คือโรงฟักนี่มา เฮ้ยเดี๋ยวผมเผลอเปิดไอ้นี่ on auto jump off เออ ผมเดินทางมาจากเมืองเปาโสปาตาเมียนะครับเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเจริญแล้วนะครับ ในเมืองนี้ก็ค่อนข้างจะดูมีคนเยอะดีนะครับพวกเธอรู้ไหมหรือเปล่าว่าปราสาทแห่งนั้นมีธงชัยทายาทสุดท้ายอยู่ ไม่รู้อะ เรื่องมันเกิดมานานแล้วมีมิติเกิดอยู่แถวปราสาททำให้องค์ชายก่อนถูกเอาเฮ้ย ไอพวก Ultra Beast แน่ๆเลยครับ
เอาเฮ้ย
อาจจะเป็นไอแมลงสาบ เอาเฮ้ยโฟซี่แห่งเมืองเปาโสปาตาเมียนั่นเป็นซีซีซีอะไรฮะ เฮ้ย ทำไมจอฟ้าอ๋อหนาว อ้า บ้าไปแล้ว โลกใบนี้มีความหนาวด้วยเหรอโอเคครับน่าจะหายหนาวแล้ว ปะ เทรนเนอร์จากเมืองเปาโซเป็นเมืองทาวน์ตอนนี้ผมเอาโปเกมอนตัวแรงมาไม่ได้เลยนะครับ เขาห้ามเอามานะครับไม่รู้ทำไม แต่เปล่าไม่แหลกแล้วไม่บักแล้วเล่นได้อย่างสบายใจโอ้โห คุ้นๆเหมือนสโลแกนอะไรทุกอย่าง นี่คือเนี่ยทาเกซุเนะเอมโป นายว่างพอไหมช่วยบอกเนจูเซริทีว่าฮิโตคาเยะปลอดภัยดี ได้ ได้ คนนี้ที่นี่มันเมืองญี่ปุ่นเหรอครับ ถ้าลองมาใหม่เราไปคุยกับโอดะโนริสี่นายจะได้อะไรเพิ่มในช่วงเริ่มต้น อ๋อเฮ้ยโบมอนเซ็นเตอร์นะครับแต่เรายังไม่โบมอนสักตัวเนี่ยไข่โบมอนตัวแรกของเรามันไปไหนเนี่ยไม่เห็นได้เลย นี่เออได้ยินเสียงฮิวเฮ้ยโบซิเลือกไก่นะครับ ตามพ่อของเขานะครับ เซต้าเอซิโยอย่าวิ่งไปชาร์จไปพ้นอ้าวเฮ้ย เขาเลี้ยงยาดงด้วยเนี่ยเขาจะเป็นวี ตึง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 อีกแล้ว ผมฮิวได้ปะ เฮ้ยฮิวได้ด้วย
เอาเฮ้ย
โอ้โห นี่นะครับโปเกมอนจากเมืองเปาโสปะตะเวียผมเอามาไม่ได้เลยนะครับอุตส่าห์เวลตรงไหน มันจะตื้อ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 เลี้ยงหนาวที่รับโปเกมอนมาอยู่ไหนวะ ด็อกเตอร์โซดัตสึ ศาสตราจารย์ของเมืองเฮยวานา ที่รับสู่ศูนย์วิจัยเมืองเฮยวานามันเรียกว่าไงเฮเฮอิวานาเหรอเลือกโปเกมอนตัวแรกเลือกโปเกมอนที่ต้องการได้เลยไปคู่หรือในมุมร่วมต้นในภูมิภาคมานิบาอ๋อภูมิภาคชื่อเมืองมานิบานี่เองนะ <coughs> โปเกมอนตัวแรกที่ผมจะเลือกก็คือโปเกมอนตัวเดิมนะครับ ปิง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  ไม่ไม่เห็นมีเสียงเลย ตอนนี้เราได้ เจ้าโปเกมอนไฟตัวนี้มาแล้วนะครับ เลือกโปเกมอนเสร็จแล้วเกมค้างครับคุณผู้ชมครับ หรือว่านี่จะเป็นการแทรกแซงจากแก๊งตัวร้ายแก๊งล็อกเก็ตหรือเปล่า ไปไปไปไหนไม่รู้แล้วแหละ
เอาเฮ้ย
ที่นี่มันที่ไหนกันนะเนี่ยเพื่อแล้วนายมาด้วยดิเหรอ เอ้ยพอเหอะโอเคครับเลยที่เรารับโปเกมอนเราเจอกับซาคาอิทายะนะครับเยอะเลยใช่ไหมดูสิจะได้ตัวใหญ่มากเลยโอเค Professor อิโนอิชิอะไรอิชิสเกะอ๋ออันโช หัวหน้าซูบ้านอยู่ไหนชิบะชิกะ เขาให้ไปทำอะไรเนี่ย quest ต่อไปเนี่ยอ้าวสวัสดีโพซิ หัวหน้าหมู่บ้านหมายถึงไหน เจ้าของร้านของชำเมืองเฮยวานารับ quest นัดคุยผู้หน้าหมู่บ้านคุยกับโอดะโนริฝากข้อความเป็นบอกข้อความเป็นบอกคืออะไร เป็นบอกหัวหน้าหมู่บ้านหน่อยว่าเดี๋ยวฉันจะพาพบเขาที่หลังอ๋ออย่างนี้นี่เองยอมรับ ตื้อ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 นัดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะนี่คือจินโคย สวัสดีจินโคยทำไมดำดิน ทหารยาม ผู้ใหญ่บ้านต้องอยู่ในราชวังแน่ๆครับเชื่อดิยามเฝ้าเขตขุนนางเข้าไปด้านในอย่าทำให้เดือดร้อนล่ะตีแม่งเลยดีกว่าไอ้บันโนะอ้าวตีไม่ได้ เพิ่งเคยเข้ามาเหดูดีกว่าหมู่บ้านตะกี้เฉยๆไม่ต่างกันเท่าไหร่ สามหาวจริงๆ แม่งแสดงว่าไอ้หัวหน้าไม่อยู่ในนี้แหละชาวประมง รับ quest นักตกปลา อ๋ออยู่ระหว่างการทำ quest ยังรับไม่ได้นี่ยิมปะเนี่ย มีต้นไม้อย่างนี้ ไม่ปกติแน่นอนเฮ้ยยิมจริงด้วยยิมพืชเหรอเนี่ยเอาเฮ้ยแล้วไมโคล่าโดนวิเทอร์วิเทอร์ฆ่าวะไหนโคล่ารู้เปล่านายอยู่มาก่อนต้องหลายวันนี่ ท่านโอดาโนริอยู่ไหนเหรอ
ไม่ทราบ
เอาเฮ้ยโคล่าเขาย้ายจากเบาสูมาหลายวันแล้วนะครับประมาณหนึ่งวัน เฮ้ยโคล่ารู้เหรอ นี่ครับเรามีไกด์ใช่ไหม โอ้ตรงนี้ก็ใหญ่โฮตานิโฮซุริ ที่ใครเยอะชื่อมอนจาเบลา สั่งอาหารจานเดียวมอนจาจังเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ถ้าสั่งเธอเป็นหารไม่ไม่ไม่สั่งแล้ว ไอ้เกียน
คือดีอ่ะคือดี
ดีว่าวออะไรเฮ้ยนูเมลช่วยด้วยไอ้มอนจาบาเอง วาตาคาวาซามาระ มึงมีคนตายเพราะไอ้มอนจาจังเต็มหมดเลย นี่หมู่หมู่บ้านชื่อฮาวาย นี่ไงโอดะโนริตัวแทนชาวบ้านเหยวานา
เอาเฮ้ย
ไอ้นาช่วงนี้ของบอลขาดสต็อกนั่นเหรอแย่เลยแฮะช่วงนี้ข้าต้องรีบต่อเจ้าเมืองฉันแล้วสิได้มีปัญหามากกว่านี้ กับการกลับมาของไอ้นั่น ใครไหนนั่นฟินิชขอบคุณที่ฝากไปบอกช่วงนี้กำลังยุ่งพอดีอ่านี่ค่าตอบแทนช่วยที่ฝากบอกแล้วกันอะไรล่ะ ทำอะไร กินน้ำยังไงอ่ะ อ๋อที่ขวาเออน้ำมันพิษ การผจญภัยของเขาได้จบลงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวยพี่สวย
บ้าบอเซต้ามาอยู่สวัสดีหนู รู้ไงจะมาคุยกับยายอ่ะ รู้สึกว่าผู้ตระกูลเซโต้เป็นคนพิเศษใช้พลังจิตได้เรียกง่ายว่าเอสเปอร์ เคยเห็นเด็กหนุ่มอยู่ว่าด้านบนไม่เคยเว้ยเฮ้ยเห็นดิ รู้เลยใช่ไหมว่าเด็กคนนั้นมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจเยอะเขาได้ฟาร์มดูแลเรื่องยาดงเสมอโดยดูแลกับยาโดคิงคู่หูของเขาและต่อมายาโดคิงเกิดการแปลกประหลาดเสียชีวิตไป และอยากจะเล่าให้ฟังทำไมวะ ถ้าคิดชื่อเด็กคนนั้นช่วยบอกเขาทีว่าเขาต้องมีบางอย่างต้องช่วยเหลือคือเราฟาร์มของยาดงเพราะยาดงต้องการเขาถ้าไม่มีเขายาดงอยู่ยังไง ทำให้ยาดงคิงเสียใจงั้นเหรอฝากด้วยนะเด็กน้อย ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบอกนี่ไงเฮยวานา ยากุมุเฮ้ยเฮยวานาด้วยชื่อเมืองนี่ว่ะ
โคตรเท่
สวัสดีหน้าใหม่นายจะจับเทพได้สักตัวยังทำไมหยาบคายแบบนี้เฮ้ยไม่ใช่คนที่แบบใครกันเหรอหรือไม่ใช่ลูกใครต้นตระกูลจากเฮยวานานะเว้ยผู้ที่แกเหยียบในเขาตระกูลฉัน แล้วไง สามห้าวจริงๆแกเจอที่แน่ในอนาคตอ้าว คุณเป็นใครแอปโซตัวนั้นเท่ดีนะแอปโซเหลือก็เป็นเท่อย่างว่าความจริงเป็นคนแก่เท่าเป็นรูปเป็นโปเกมอนได้ดูน่ารังเกียจทำไมอ่ะ ไม่ดูไม่ไม่ไม่คงมีแค่รูปลักษณ์คนเดียวแต่จริงๆอย่าเพิ่งช่วยเฝ้าในนาเบอร์ที่คนรู้ คุณเรียกเขาที่นี่เหรอถูกต้องอ๋ออย่างนี้นี่เองคีโตคายะรูบิโกเอ้ยเดี๋ยวไปรับ quest นักตกปลาดีกว่าเพื่อจะได้ที่ตกคอยคิงไอ้นักตกปลารับ quest นักตกปลา จะตกปลาอย่างนั้นยังเร็วไปชนะมากี่ครับห้าตัว อยากเราตกปลากันเหรอเราดูก่อนว่าจะจัดการมันเจ้ามันมันได้หรือเปล่าโอ้โหจัดการมากี่ครับยากเกินไปแล้วจะมีบ้านคนด้วย มีคนอยู่ด้วย ฉันต้องการเอาเฮ้ยเครือ
สวยพี่สวย
ทำไม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่มันต้องการมามีพาโตะมันในคนเดียวกับในนี้นี่ว่า คนเดียวกับในในคลิปโอบูทเฮ้ยนั่นมันหายไปแล้ว โมริ ใครนะโมริรินทาโร่ ต้องการเจ้ามามีพาโตะตัวตัวหนึ่งมาแลกกับโมโคโร่ตัวนี้ถ้านายสนใจสนใจอยู่ สนใจ อ้าว สนใจอ้าวคุยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาเฮ้ย ก็สนใจไง หรือว่าเขาห้ามคนอื่นทำ quest นอกจาก โอบูทวะ เฮ้ยเจอแล้วพี่เจพี ตื้อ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  เอมเบอร์ แกลโอ้โหท่าโหดด้วยสแครช แกลโอ้โหท่าโหดด้วย เอาเฮ้ย โอซีออกจากเกม เฮ้ยไบ สแครช เลียสแครช ต้องจับให้ได้ว่ะบิ๊กเจพีตัวนี้ โอ้เกือบตาย โอ้โหอีกทีนึงเราน่าจะตายแล้ว งั้นปาบอลเลยแล้วกัน ไปเลยโปเกบอล เอ้ย ติดแล้ว บิ๊กเจพี มีใส่เบลฟด้วยโหโหดเลยตรงไหนวะเนี่ย อะไรได้อยู่ ตื้อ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  เดี๋ยวถ้าเราลองเดินตามทางก่อนมาเข้าเข้าหมู่บ้านเราจะเจอกับเมืองลึกลับปริศนาที่เรา อุเอมุระโรซันจิน เชียงเรื่องมีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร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 เออใช่ไม่มีอะไรว่างมากทั้งหรือไงใช่ นี่มันกำลังจะพาเราไปไหนวะเนี่ย เมืองแรกแน่นอน เฮ้ยโซก้าพวกเราอย่าใส่เดี่ยวกับยามขอร้องแต่ถ้าอยากชนะยามพวกนั้นต้องได้ผลตอบแทนอย่างงามถ้าชนะยามจะได้ผลตอบแทน คนอื่นที่ค่อนข้างจะมีปัญหาทางจิตหรือทางสังคมช่วยฟังเขานั่นแหละเพียงแต่เขาไม่มีทางระบายเอาเฮ้ย โซเรทอสจะโผล่มาจากเปลือกในชั่วพริบ ตาที่กลืนกินเหยื่อนั้นซึ่งก็มียังยังไม่ใครเคยได้เห็น หากมีอะไรเข้ามาใกล้จะยิงสะเก็ดเปลือกเหล็กใส่ทันทีแต่นั่นจริงนะไม่ใช่การตอบสนองของร่างกายเท่านั้น บ้านะมันโหดนะแน่เหรอวะ
โอ้ไม่นะ
ถ้าเป็นคนกลัวความมืดก็จะมีเจ้าเดนริวแหละที่ช่วยตรงหางนี่เป็นแสงสว่างมาจ้ายามากุจิคิดจะลงไปที่เหมืองจริงเหรอจริง ขอให้โชคดีแล้วกันทุกคนเป็นบ้าไปหมดเมื่อบอกมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่อ้าว ลาก่อน
เอาเฮ้ย
เราจะไปหาสมบัติล้ำค่า ตื้อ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  ยามา เย็นก่อนยามากุจิ ว่าที่นี่ก็ดูเหมือนมีบางอย่างที่พระเจ้าซ่อนอยู่แต่นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเฮ้ยอาซิวุธอยู่แน่ๆเลยวะ อันนี้คุยไม่ได้ ค่าแรงงานต่ำแบบนี้จะมีคนทำหรือแต่ไงต้องทำอยู่ดีเชื่อเลยเพราะพวกเราไม่มีอันจะกินโอ้ไม่นะ อุเอฮาระ คนที่คิดจะทำงานในเมืองแห่งนี้มีแต่คนเห็นแก่ได้ เฮ้ยอารอนเบอร์สิบห้า เฮ้ยอารอนจริงๆอารอนยืนนิ่งเลยอะ เหมือนเป็นเปิดเป็นบอทให้เรามา มาตีเล่นแต่เราเดินเดินผ่านได้เลย วิสเมอร์ ในเมืองนี้ต้องมีอาซูซ่อนอยู่แน่ๆเลยวะ จะมีบอลแบบบอลเป็นอาซิวุธอะแล้วพี่กดปุ๊บก็จะได้เลย อ้าวไม่มีอะไรแล้ว เซต้าเทจิยามเฝ้า ฉันตั้งใจที่จะจัดการคนที่ใช้ยาเรยูตันจะแก้แค้นให้น้องชายคนที่ฉัน ใครวะใช้ยาเรยูตัน ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนในข้างต้องการให้ฉันช่วยอ๋อเพื่อนยังอยู่ข้างๆน่ะ ชื่ออะไรนะไม่ว่าเข้าใจมันหรอก ไอ้เด็กปุ่มหายนี่ไม่ใช่ไม่ใช่บนบนว่าเซนเตอร์ เข้าใจสิ ถ้านายเข้าใจฉันจริงช่วยฉันหน่อยก็เพื่อนน้องของฉันเขาอยู่ในอ๋อนี่ไงไอ้น้องมันอยู่ที่ชั้นสอง ช่วยน้องนายใช่น้องของฉันที่สูญเสียยาโดคิงไปเพราะการประลองกับยาเรยูตันอีกแล้วเหรอ แล้วแพ้กลับมา
ไอ้ ยาลยูตัน
เสียใจด้วยนะเอาเถอะเรื่องผ่านไปแล้วนายต้องทำให้น้องใช้กับปกติไม่สดใสไปรู้เลยตกตกลง เออ
แล้วทีนี้ก็ต้องไปหายาตรงคิงมา มา มายัดปากมันแน่ๆ
โอ้โหยากเกินไปแล้ว
โคตรเท่
ไอยาเรยูตันอีกแล้ว
ยาลยูตันมัน
ตามที่มีคนบอกในจักร ในจักรพรรดิจักรวรรดิ
มันชนะแล้วมันขโมยโปเกมอนคนอื่นเลยเหรอ
ใช่เป็นการดูเลี้ยวแห่งความมืด
ไอ้เลว
อย่าไปยุ่งกับฉัน
ชอบจริงๆเลย
เอาไปให้พ้นไม่ทำร้ายนายหรอกพี่ของฉันจะมาช่วยยังไงนายช่วยไม่ได้หรอกช่วยได้สิช่วยได้เหรอ ช่วยยังไงดีคิดว่าชีวิตอีกเยอะต้องทำเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวฉันจะกลับมาให้นายเอง
มาว่ะ มาแล้ว
ร้องเพลงยาดงร้องเพลงยาดงแม่ง นี่นายร้องเพลงของยาดงได้งั้นล่ะแน่นอน
slow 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 โพ เป็นโปเกมอน สโลสโล
มันทำให้ฉันนึกถึงคำสอนของยาโดคิงเลยว่าชีวิตไม่ได้มีแค่วันเดียวแต่มีผู้วันต่อๆไป
โอ้
ชีวิตยังมีผู้หญิงเสอไม่ใช่เป็นคำหลอกลวงอ้าว
อ้าว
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 โอ้ โอ้เหี้ย
เกม
เอา
เกมโพ
กูสาเราเพลงยาดงให้
แม่ง สโลสโลสโลโพ
ยาโดคิงคำสอนบ้าอะไรมันคุยยาโดคิงได้อะฮะ
เอาไม่ยาโดคิงเอาเน็ตลืมไปแล้วหรือไง ยาโดคิงอ่ะฉลาดมากๆเลยนะ แถมพูดภาษามนุษย์ได้ด้วย
เออใช่ เออว่ะ งั้นเอาใหม่ ชกหน้านี่เกทำอะไรนี่อยากเจอดีใช่ไหมก็มาดีครับได้จงสายพระเจ้าเธอ
อ้าวเฮ้ย
อยู่ชีวิตหลังความตายซะ
อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ย
แม่ง มาว่ะกูโคตรชอบเลยว่ะ
อะไร
กูโคตรชอบ Penumbra แล้ว
ตายเลย ไอเด็กเกียนโถ่เอ้ย
เออ
มาใหม่ดิกำลังติดไฟอยู่เลยเนี่ย แล้วไม่เป็นไรนายพี่นายเล่าให้ฟังช่วยได้สิ อะไรดี คิดดูนะฉันไม่ต้องทำอีกเยอะอ่อนแอจริงๆใช่ฉันไม่อ่อนแอแต่นายไม่รู้เลยเลยไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะไม่ใช่ไปเอสเปอร์ประกาศว่าฉันอ่อนแออ้าวตายแล้วคนที่ช่วยนายคือเอสซุยะ
เจ็ดเค
ฉันเลยที่ต้องช่วยอ่ะเอาชื่อมันด้วยเอสซุยะใช่แล้วฉันฟังจากคุณยายและเรื่องฟาร์มยาดง อย่างฉันจริงสินะฉันได้สื่อสารในสิ่งที่ฉันช่วยกับยาโดคิงมาตลอด พร้อมหรือยังล่ะพร้อมแล้วล่ะฉันเข้าใจสิ่งที่นายต้องการแล้วฉันอยู่เพื่อใครต้องการเพื่อใครแล้วนอนนักยาดงไม่ใช่บางสื่อสารได้คนเลยนั่นคือหน้าที่ของเอสเปอร์อย่างฉัน ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกดีใจพี่คงไม่ต้องห่วงฉันละขอบคุณนะอ้าวได้ละ
โย
ใช่ไหม
ได้ละไม่ตายละตื้อตื้อตื้อโอ้ไม่เลวเลยนี่จากนี้เจ้าก็สามารถตกปลาได้แล้วด้วยเนี่ยไปเลยใบอนุญาตตกปลาระดับหนึ่งและเงินหนึ่งร้อยวายวายพวกราชวงศ์เอาเฮ้ยโคล่า เราต้องวิ่งเข้าราชวงศ์ไปแล้วไปจัดการไอ้โคล่าเราต้องไปช่วยเจ้าหญิงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เจ้าโคล่าเบแห่งเมืองเปาโสโปเตเมีย เฮ้ยเรากระโดดแอบกระโดดขึ้นได้ เข้ามาแล้ว
อ้าว นี่เองลักลอบ เข้าไปในราชวังกันเลย
ลูกสาวของไรเมียวเมืองเฮยวานาเฮยวานาซูซูเนะฮิเมะ ฮัลโหล locknas อ้าว
นะฮะ
เอ็งเราเห็นเห็นสีขาวๆแล้วโดนละ ประตูเปิดไม่ได้แล้ว
โคล่าเขาอยู่ข้างบนหัวคุณเนตอะ
ใช่ ฮ่าโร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 
ว้าว ดูอย่างกับดู
ตาย
เอ่อละคร ที่อะไรสักอย่างที่แม่งเป็นตำรวจวิ่งไล่โจรอย่างเงี้ย
ตายไอ้พวกล้มเจ้า
สองร้อยไอคิวเออ โจรสองร้อยไอคิว
เอาเฮ้ยเซิร์ฟค้างเอาไม่ให้เราค้างเองเฮ้ยจะโดนลงเหรอเฮ้ยกินน้ำได้เหรอ กินไม่ได้
กินไม่ได้ เศร้าโคตร
ตาย ดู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  quest ไม่ทำ เฮ้ยแอบไปตู้เสื้อผ้า มองไม่เห็น เป็นผีใน Home Sweet Home
เดดบายเดดไลน์คอนเฟิร์ม
ไม่สมัยนี้ต้อง Home Sweet Home ก่อน
เออเนาะ ก็พอหมดยุคแล้วค่อยวนไปเดดบาย
ไม่เจอ เฮ้ยได้ยินเสียงเปิดประตู ถือเป็นเสียงของอีเคน
เจ้าอีธานตัวน้อย
เฮ้ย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  โอ้เดี๋ยว เฮ้ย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 ฟีมี่เฮ้ย มันมันมาตามพวกลมจาวแล้ว เอ้ยเฮ้ยนี่มัน
สวย
นี่มันอะไรนั่นนี่ลูกันลูกันเฮ้ยโคล่าเจอหมีด้วยโคล่าแผนการการล้มจาวของเราไปถึงไหนแล้ว
ดีไปละมัน ตอนแรกนี่วิ่งเข้าไปกะจะฆ่าเขานะแต่ตอนนี้นี่
และแล้วทีมโปโซโปเตเมียก็มีแผนการในการถล่มเมืองเปาเฮยวานา
พวกเราที่มาจากโลกเวิลด์ได้เข้ามาสู่โลกใหม่ที่พวกเราไม่คุ้นเคยแล้วเราก็มีแผนการที่จะเป็นใหญ่ในโลกนี้โดยการล้ม อาณาจักรนี้ก่อน